เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง แล้วก็ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะคะ ตัวบวกเราก็ต้องหาสีที่มันไม่มีสีเหลืองนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นซ้ายลงซ้าย ขึ้นซ้ายซ้ายลง นะคะ แล้วก็ กรณีสุดท้ายนะคะ ก็เอ้ย กรณี ที่เท่าไหร่แล้ว สี่นะคะ ก็ มันจะเป็นรูปรถถังเหมือนกัน แต่มีสีเหลืองอยู่ข้างข้างหน้า สีเหลืองมันจะไม่ได้อยู่ด้านหน้าด้านข้าง ก็หันกระบอกก็ต้องหันสีเหลืองที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเข้าหาตัวเรากระบอกปืนเข้าหาตัวก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นซ้ายลง ซ้ายขึ้น ซ้ายซ้ายลง ก็จะได้รูปปลาอย่างนี้นะแต่ถ้าสมมติสมมุติว่าใครเล่นเราได้เป็นรูปปลาแบบนี้เหมือนเดิม ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ก็ ขึ้น นะคะ ก็อยู่เฉยๆแล้วก็ต่อไปเราทำให้ขาวเต็ม อย่างนี้นะคะ ก็คือ หันหัวปลาไป ไปด้านล่างทางซ้าย หางชี้ขึ้นด้านบนทางขวา เอาสีนะคะแล้วก็ เหมือนเดิม ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง นะคะ มันจะได้รูปเดิมอะค่ะ ก็บิดให้มันมาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง นี่นะคะคราวนี้ก็ได้เหลืองเต็มแล้ว ต่อไป มันจะยังไม่มีสีใดที่มันมี ตรงเนี้ยตรงสีตรงกันนะคะ ตรงนี้ ซึ่ง เราจะต้องทำให้มันมีสีตรงกันแบบนี้ค่ะ ก็คือ หาทางไหนก็ได้นะคะ ขึ้นสองครั้งล่างสองครั้ง ขึ้นขวาลงล่างสองครั้ง ขึ้นซ้ายขึ้นมันจะได้แบบนี้นะคะ สีหนึ่งก็บีบให้ไปตรงกับแกนสีของมันนะคะ จะได้แบบนี้ แล้วก็ สักครู่นะคะ พอดีมัน พลาด พอดีมันพลาดนะคะสักครู่นะคะ อืม